โยโยโยสิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับ มาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกคู่เตะไวนะครับ เวลา หกโมงครึ่งพรีเมียร์ลีกลอนดอนดาร์บี้ครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มเชลซีมี สี่ แต้มจากการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกถล่มเวสต์แฮมมา ห้าหนึ่ง นะครับเอนโซมาเรสกาก็ต้องเช็คในรายของโคพาเมอร์ครับที่ไปเจ็บในตอนวอร์มในเกมล่าสุดไม่ได้เล่นนะครับที่เหลือก็ชุดใหญ่ครับประตูซานเชสเกมรับตัวหลักก็โตซินชาโลบากูกูเรยาคู่กลางก็มิดฟิลด์น่าจะเป็นเอนโซกับมาเซตไกเซโดเหมือนเดิมนะครับแนวรุกเอสเตวาโอ้นัดที่แล้วทำได้ดีมากถ้าโคพาเมอร์ยังไม่หายก็น่าจะเล่นต่อนะครับมีชูเอาเปโดรเปโดรเนโต้ข้างหน้าเป็นเลียมดีลับหรือไม่ก็เจมี่กิตเทนเป็นตัวเลือกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่ฟูลแลมมี สอง แต้มจากการเสมอทั้ง สอง เกมในลีกเกมล่าสุดเปิดบ้านตามตีเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง นะครับล่าสุดลงเล่นกลางสัปดาห์ในคาราบาวคัพในการเจอกับบริสตอลซิตี้ครับจริงๆก็มี rotation บ้างสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแบรนด์เลโน่เป็นประตูโยคิมแอนเดอร์เซนกับคาวินบาสซี่แล้วก็ตรงกลางเนี่ยซานเดอร์เบิร์กกับซาชาลูคิชแนวรุกอเล็กซ์อีโวบี้จอร์จคิงแฮร์รี่วิลสันข้างหน้าก็มีตัวเลือกทั้งโรดิโกมูนิสกับราอูคีมิเนสนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับฟูลแลมบุกชนะ สองหนึ่ง เชลซีก็บุกชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อนะครับแต่พี่เจตมองว่ามาเลสกาเริ่มจับทางทีมได้นะครับคือจะว่าไปนี่เชลซีเกมรุกเริ่มมาฟูลแลมอาจจะเหนียวแน่นในสองเกมหลังสุดในลีกที่ตามตีเสมอนะครับแต่พี่เจตว่าการบุกมาเยือนเชลซียากเกินไปที่จะมีแต้มนะครับหน้าวัดใจเชลซีครับพี่เห็นว่าน่าจะดีต่อเนื่องจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์เชลซีเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย